โอเค มาถึงก็ไลฟ์เลย ด้วยความลืมอย่าง ลืมอย่างแรง สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ดีงับงับดีงับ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 
โซลอง แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนตัว เขาก็เล่นตัวเดิมๆของเขา วิทำไมใช้ลอรี่อ่ะ ฮะ ทำไมใช้ลอรี่ล่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยอย่างนี้มันนะนะคนละอย่าง
มีลอรี่
ตีดิ
แล้วไม่แต่งตัวจัดจ้านเหรอ
เดี๋ยวรีคอร์ดเฉยเลย
เอาเหรอ
คลาสเฮ้ยผมลืมตั้งชื่อเลย
อ้าว เดี๋ยวออกไปแป๊บมันต้องออกไปจากเกมก่อนไหม
มันมันต้องตั้ง
แล้วค่อยไปตั้งหรือว่าตั้งได้เลย ตอนเนี้ย
แม่ผมลืมตั้งไอ้หน้านั้นเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าบอร์ดแคสผม <chuckles>
สวยเท่ สวยเท่
ลืมตั้งว่า
อันนี้เป็นภาษาขมอม
ตั้งว่าเกมอะไรอยู่
อ๋อ
เกมอะไรอยู่วะเนี่ยอ๋อ
คนละเกม คนละเกม มาแล้ว
โอเค
ที่ดินตระกูลยามาโอกะ ยามาโอเกกะ
เกมแรกของปีสองพันยี่สิบหก
พี่เนียนนั่นตัวอะไรอ่ะ
กระต่าย
เอ้ย
ผมปั่นไฟอยู่บ้านเล็กนะ
ก็ผมอะดิ
เขามีไอ้นี่ด้วย ไอ้ตัวตัวคล้ายๆแบบว่าไอ้เนี่ยปีศาจจิ้งจอกเล็กๆอ่ะ
อุ้ย
<laughs>
โดน
โอ๊ย โดนฟาดเลย
โดนตี
โดนโดนฟาดเลย
ผมปั่นผมปั่นผมปั่นฟรี
อุ้ย
ทำไมผมรู้สึกหน่วงๆไงไม่รู้อะเอาเจอเพื่อน
จริงเหรอ ไล่ไม่ได้เหรอ
ไม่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 ได้อยู่แต่แค่แบบไม่ได้เล่นนานไงขอปรับตัวกัน
ได้ได้
ขออนุญาตปรับตัวเล็กน้อยถึงปานกลางดูชื่อผมด้วยผมเปลี่ยนละ
เฮ้ย เด็ก <laughs> เราก็วิ่งติดของเราอยู่นั่นน่ะเนาะโอ้
ทำไมทำไมมีคนเจ็บอะ
ย โอ้ยยอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมส่องไฟผมส่องไฟ
สองไหล
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวส่องแล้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 ว
สวยคม สวยคม สวยคม
สวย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 ทำไมไม่บอดวะเฮ้ยทำไมไม่บอดอะ
เกิน เกิน เกิน
สองเยอะจริง สองเยอะจริง
อ้าวหลุดป่ะคุณเมย์หลุดป่ะผมก็แย่แล้วเครื่องไม่เสร็จอีก
ไม่รูดมัน มันใกล้อยู่นะสาวอ่ะ
ขออนุญาตเดินเนียนๆขออนุญาตเดินเนียนๆ น่าจะเนียน
ช่วยด้วย
เฮ้ยใครมาร์กอะไรไว้เนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนอีแวนเขาทำไม่รู้ <laughs> เป็นผู้เล่นยุคเก่ามากอะ <laughs> ยังใช้แบบอยู่
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
ยังใช้แบบอยู่เลย
ตัวออร่านะเนี่ยตัวออร่านะเนี่ย
ท่อก่อนท่อก่อน
เปิดตู้ออร่าเหรอเปิดตู้ออร่า
ตัวออร่าตัวออร่าคุณน็อตตัวออร่า
ใช่ใช่ใช่
ลงแผ่นไม้
มีคนไปดึงไหม
ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่เฮ้ยไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่กลับไป
ช่วยเรา
โอ้เครื่องผมจะเสร็จอยู่แล้วตัว
เขาโซนอ่ะเขาโซนอ่ะเขาโซน เขาโซน จึ้งจึ้งเลยโซนจึ้งจึ้ง
คุณนายช่างดึงวะ
เฮีย
ใช่ใช่แต่เขาโอ้โหเขาเขาอยู่บ้านอ่ะ โอ้ โอ้ย ปล่อยเราไปวิ่งเล่นเถอะ เรายังมีประโยชน์อยู่
โอ้ยวิ่งเฝ้าเลยเหรอโอ้โห
ใช่เฝ้า
หลุดได้ปะหลุดได้ปะ
หลอดขึ้นนะแต่มันมันช้ามากเลย
อ๋อ
เอาดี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 
ตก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 เฟสตกเฟส ตกเฟสได้แค่หนึ่งในสามเองนะหลอดดิ้นอะ โอ้โห
โอ้ยโดนโดน
คุณ
ดึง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 
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเพื่อน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำคุณเมย์วิ่งฉีกไปไกลคุณเมย์วิ่งฉีกไปไกล ไปไกลเลยขอตามขอตามคุณเมย์ เมย์ไปเดี๋ยวผมเล่นเองผมลงให้
ขอบคุณขอบคุณเขาจะซ้ำเขาจะซ้ำเรา
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม โอเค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 ไม่เป็นไรคุณเมย์ไปเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อุ้ย จะไปให้พ้นถ้าจะเปิดจะทนถ้าผะอืดผะอมก็ว่ามา
โอเคโอเคมีกั้นหน้าต่างกั้นหน้าต่างของน็อตกั้นหน้าต่าง
โอ
มีกั้น
มีตัวล่า
เค
หน้าต่าง
เจอเพื่อนปะเนี่ย
คุณนายลองโดดตู้ดูยัง
เออยังยังยัง เพื่อนเพื่อนอยู่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทือเพิ่งแรงเหรอ
ไปเช็คว่ามีอะไรหรือเปล่าเปิด เปิดเปิดตู้ไว้
เปิดตู้ไว้แล้วมันกรีดเหรอ
เปิดตู้ระวังนะเขาเปิดตู้นะ
เห็นแล้วล่ะ
น่าจะเห็นอีแวนอะน่าจะเจออีแวน
แล้วคิว โอ้ยฮ่าความรักความเมตตาเพื่อนจะเอาจะตายก่อน
เจอเพื่อนนั้นตามตามตูดเพื่อนไปแล้ว ช่วยผมคนหนึ่งได้ไหม
ผมมาแล้วไป
โอเคโอเค น่าจะเจอคุณเมย์ระวังเจอนะคุณเมย์
เออเจอจริงด้วย
แย่ละ
แขวนนี้แขวนสุดท้าย
เพื่อนต้องไปเทรดอะอีแวนอะ อีแวนต้องไปเล่นก่อนอะ
ผมเรียกเองผมเรียกเองผมเรียกเอง
อันนี้ใครมาได้เก็บวิ่งมาอ๋อ
ผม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 
คุณน็อตมาเดี๋ยวผมยิงให้
คุณนายมีพี่เลี้ยงเด็กเหรอ
ไม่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 มีไม่มี มีกระเป๋า
อ๋อ
เออแค่กระเป๋าให้ผมเอากระเป๋าอีเวนต์มาด้วย
โอ้โหเครื่องคุณนายแบบหมดเลย
ยังตามเลยอยู่เลย
เอ้ยโดน
เออเครื่องผมดับเลยเนี่ย อืม
มาลุมพิวนะพี่กุ๊กอยู่
โดนตีแล้วนะ
เอา
ไม่นะ
โอ้โหอีเวนต์โอ้โหโอ้โห ไม่ได้การนะคนนี้แบบเนี้ยไม่ไหวนะ
คนปั่นไม่ท้อไล่ไม่ทิ้ง อันนี้เต้เต้
โอ้อะไรวะคุณน็อตเกิดอะไรขึ้นวะ
อืมโดนซ้ำเนี่ยผมอ่ะโดนเฝ้าตกเฟสด้วย
โดนซ้ำเลย
เราน่าจะพลาดตรงที่เราไม่ฉีกไปไกลด้วยแหละเมื่อกี้
ใช่
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาเก็บ
มาใหม่
อุ้ยนิดนึงหลุดนะเนี่ย
แล้วเก็บแล้ว
อีแวนจะจิกเพื่ออะไร
ท้อแล้ว ท้อแล้ว
ลองอีเซิร์ฟหน่อยนะ
ดูสิโดนซ้ำต่อหัววันเลย
ไม่ได้เล่นนานเฮ้ยจ่าปรับใหม่เหรอ
ท้อแล้วเต้เต้
ใช่ใช่ปรับใหม่เยอะเลยอะ
ไอ
โอ้โห เมียผมจริง
มีคนบางคนเขาแบบว่าบอกโสดนะ
เจอผมเจอผม
ยาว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 ปั่นยาวผมปั่นยาว
ปั่นเลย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 
อีแวนเอากับดักระเบิดมาด้วยเหรอ <laughs> ได้วางสักอันยัง <laughs>
เฮ้ยโหเหี้ยเอ้ยหลงไฟ
เออ
โอ้โหอย่างนี้เล่นได้ปะเนี่ย
ไม่น่าเล่นได้ ย่อไว้นะ เออ เล่นไม่เก่งไงเลยใช้วิธีซ้ำใช่ไหม เออ
น้ำไว้ก่อน
อีแวนทำไมทำอย่างนี้ อีแวนเอาอีกแล้ว <laughs> เขาจะวิ่งเขาวิ่งกันให้ตลอดเอาตัวเองแรกอะ
อีแวนอีกแล้ว ไม่ถูกเบียร์ไม่ถูก
<laughs> มันบอกไส้มันบอกแมนนะอีแวนนะ
สกิลเช็คก็ไม่โดนสักที
<laughs> อีแวนเข้าบ้านละ
หน้าต่าง
เฮ้ย
ถ้าเกิดอีแวน
เออ
ปั่นเครื่องตั้งแต่แรกนี่คือได้อย่างละครึ่งเลยนะ
ใช่ อีแวนควรจะเป็นนักปั่นที่ดีมากกว่า แต่เขาก็เล่นน่ารักนะเขาเขา support แต่ว่าถึงแม้ว่าจะบางทีมันจะไม่เข้าทางอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็เล่นน่ารักอะไรเงี้ย ขนาดไอโฟยังชมเลย เขาก็ช่วยดีนะ แต่บางทีมันก็ไม่ใช่ดิ
ใครอ่ะคนนั้นอ่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าเออ
โอ้โห
เออ
เหี้ยนะรอคุณน็อต
นิดเดียว
คือ
เอาน็อตเอาสุด
เฮ้ยเขาเขาเขาปลาเอ้า
เอ้าว่าอะไรวะนั่งเฉยๆยังแบบว่าไม่โดนเลย
ปลายังไงไม่โดนเนาะ
ลนเขาลนเขาลนไงเครื่องมันจะเสร็จไง
โลกไงโลกไง
โลกเขาโลก
ยาวๆคุณนายโคไป
เดี๋ยวครบอยู่ครบอยู่กลับมาอุ้มกลับอุ้มกลับอุ้มกลับอุ้ม
อ๋อโอเค
กลับอุ้มเพื่อนปั่นฟรีคุณน็อต
ใช่เพื่อนปั่นฟรี
เออให้ผมเล่นต่อได้เลยอ๋อเฮ้ยเสาไหนห้องไปเสานู้นละเฮ้ยห้องวีปะเนี่ยอ๋อไม่ไม่ไม่เฮ้ยโอ้โหเหลืออะไรอะ
ผมทำธงคือเขา เฮ้ย โอ้โหไม่รู้
วี ไอ พี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าดึงผมลงเครื่องเสร็จผมมีอดีต
ได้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 
เนียนเนียนเลยเนียนเลย
เพื่อนอีกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนอีกสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
เนียป่ะแบบนั้น
เปิดตู้เปิดตู้คุณน็อตเปิดตู้ระวัง
คุณนายเนี่ยป่ะ เออว่ะ
เห็นปะเฮ้ยต้องโหต้องดึงไม่งั้นผมไม่ได้ใช้อดีตนะเนี่ย
มันมันเดี๋ยวดึงดึงดึงได้ได้ได้
ได้ยิน สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ได้ว่ะ
โอ
โอ้ยโน้วัน
อู้โนวันโอ้โหไป
ที่อะไรเนี่ย
อีแวนออกค่ะอีแวนออกครับ
เรียนเอาค่ะ
ออกเลย
กูเจออะไรเนี่ยกูเจอด่าอะไรเนี่ยอันดับแรก
ออกเลย
อะไรก็ไม่รู
น็อต สี่เปอร์เซ็นต์
้
สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์คุณน็อตผมจะอุ่นดิ้นรอคุณน็อต
อีแวนยังเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อีแวนนางแกะ
ไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเร็วเร็วดี
ผมบล็อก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 
ไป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 
นี่ผมบล็อกหนึ่งที
สวยอีแวนแกะแล้ว
ปื้อ นอนผมคานผมคานผมคาน
คุณนายคัน
คาน อ๋อเขามีเฮ้ยเขามีขวานนั้นด้วยเหรอขวานอะไรเรียกว่าขวานอะไรนะขวานแล้วติด
ขวัญ
อ่าเลือดท่วม
อ่า
อ๋อ
ขวานเลือดท่วม เฮ้ยขวานเลือดท่วมเหรอผมอันนั้นวะก็หัวหมูวะเนี่ย น่าจะหัวหมูบอกว่าผมโดนตีล้มอ่ะ
ใช่ใช่หัวหมู
โหน่าจะมีพับไม้เองวะถ้า ไอ้กลัวกลัวแทงหลัง
อีแวนออกเลยอีแวนออกเลย
ไปประตูไปประตูไปประตู
อีแวนออกเลย
go go
อีแวนออกอ่ะ
ออกเลย ออกเลย ไปไปไปออกออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
หลุมเกิดบ้านฟ้าให้กูที
หลุมเกิดบ้านฟ้าที
กรึบกรึบ
โอมบ้านฟ้าหลุมจ๋าหลุม
เสียงหลุมอยู่ไหน
ปุกชึงปุกชึง
ลูกชึงลูกชึงตรงนี้
ปุกชึง
โอ้โมลิ
โอ้โหโมลี
มันโมลีได้เลยคุณนายถ้าเกิดเหลือคนสุดท้าย
อ้าวเดี๋ยวนี้โมลิได้แล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อกันล่างเฉย
แล้วเราจะเอาโมลิมาทำไม
ๆอะไรวะ
<laughs>
โมลิเหลืองเขาออกไปแล้วไงใช่ป่ะคุณน็อต
ใช่
จริง
โอ้โหความคับแค้น
ความคับแค้น
อ๋อโหนายโดนความคับแค้นเหรอ
ผมเป็นผู้ใหม่เหรอ
ใช่
ไม่ได้ดูเลย
ใช่ ไปเป็นเป้าเหมียว เป็นเป้าเหมียว
อ๋อกันไฟกันกันไอ้กันอ่ากันอะไรนะไฟฉายปะ กันส่องไฟกันหน้าต่างความแค้นโนวัน
เขาเขามีแลนคอเพื่อนบอกเขามีแลนคอ ใช่ใช่
แมน
แล้วเขาเขาบอกแล้วเพื่อนเขาเป็นไอ้นี่ เขาเป็นเป็นเหยื่อ obsession
อ๋อเพื่อนไม่ใช่เรา
I see ทำไมเขาไม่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 คิวผม
คิวอะไรล่ะครับผมล้มอยู่ไม่ได้ล้มอ่ะ
เออ
จะไปคิวอะไรก่อนนะประเด็น
She forget to kill you yeah she forget <laughs> she forget
จริง
เขามีความขับเค้กแล้วลืมเลย เฮ้ย ชุดอิจฉา เปลี่ยนมันกว่า มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนาะ ทำให้เราอิจฉาแบบมีชุดปะ
อะไรอะ
ชุด
อ๋อชุดเรืองแสง
ชุดเขาแบบ เออ เราก็ใส่ไป
ตายไว้นะพวกพวกตัวเรืองแสง
เฮ้ย
<laughs> เอาตายไวเหรอเอาเอาไง
ตายไวนะ
ไอ้นี่ก็ตายไว
ใช่ ตายไวนะบอกก่อนนะ
<laughs> นี่ก็ตายไว ไม่ไหว แต่ละชุด ไม่เอาเนีกว่ะเราเป็นแบบนี้ดีกว่า เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่ะ อันนี้
เขาบอกเรืองแสงส่วนใหญ่จะตายไว
<laughs>
ก็มาก็มา
ก็มา
เขาจะใส่เพิ่มแต้มกัน
เออใส่เพิ่มแต้มได้เนี่ยเพราะว่ามัน
อืม
ไม่ได้คูณ
เวียน
คูณ คูณสามมัน
คูณสาม
ใส่เพิ่มแต้มส่วนตัวด้วย
no โอ้ย มีคนเอาบัตร บัตรที่ชาดมาให้ ที่ชายช่องเลยนะฮะ
ถ้าใส่กันมาสี่คนอะ killer ต้องเล่นไม่ซ้ำอะจะได้แต้มมันเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่แบ่งๆกันอะแบ่งๆเฟสปกอะ
หรือแล้วเขาคิดว่าการเก็บเก็บหมดมันมันดีกว่า เขาเลยชอบเล่น
ผมไม่รู้ว่ามันได้แต้มไวมั้ง
เฮ้ยผีเอาปาร์ตี้มาให้
อืม ดีใจ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราเราเราด่านอย่างมือแล้วเราก็ใส่ถุงมือเรืองแสง
โหแล้วชุดน่ะ
เดทเดทเดท
ตาย ตายไวเฮ้ย
น้องเด็ด
ตัวอะไรอะ
น้องเด็ดน้องเด็ด
เด็กเด็ก
ชื่ออะไรวะผมลืม
ตู้ตู้ the dread the dread
ผีตู้ผี ตู้
อ๋อผีตุ้นผีตุ้น มันเห็นเราแล้วผีตุ้น ผีตุ้นมันเห็นเราแล้วเพื่อน
ตุ้นเยอะมาก อยู่ตรงไหนกันน่ะ
อยู่บ้านเล็ก
อ๋อ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยงงด่านแป๊บนึง ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยของตกตีของตกตีของตก
โอเค
โห มีของที่ของตรงด้วย
เอ่อตีของตกแล้วก็เอออยู่ใกล้ของตกแล้วจะเห็นออร่าของไอตัวนั่นนะ
อยู่ใกล้เราเห็นออร่า ตึงตึง วิ รู้สึกว่าเขากำลังจะมา
นึงผมงงด่านนึงผมงงด่าน ครับผม นี่ยังงงด่านจัด
เขาเขาปล่อยเงาเขาปล่อยเงาดัก
วิ่งฉีกผมวิ่งฉีกเขาบอกงั้นนะผมวิ่งฉีก
สวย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 
คุณไอเดินไปก่อน คุณไอเดินไปก่อน
บอกงั้นนะผมวิ่งฉีก
อย่าเพิ่งล้ม
เขาปล่อยปล่อยเงาดักถ้ากับเขาเดินช้าลงนะ
เขาอยู่นี่ <laughs> อยู่ใกล้จังเลยอะ เกรงใจจะปั่นต่อดีไหม
ยาฮู
อ่ะมันล็อกไอ้ให้ไหม
ขออนุญาตขึ้นเรือใหญ่ขออนุญาตขึ้นเรือใหญ่คุณเมย์ไม่ต้องคุณเมย์ไม่ต้อง ผมเอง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  เฮ้ยเขามาเขามาเรือใหญ่ เฮ้ยเขาวับเขาวับไปเขาวับไปทางบ้านเล็ก
หาผม
เราจะปั่นต่อนะเราจะปั่นต่อนะ
เออเขามีกระดูกแตกด้วยนะ
โอ้โอ
อืม
้
เขาห่วงเครื่องบ้านเล็กที่ผมปั่น
เดี๋ยวผมไปเองคุณน็อตไอ้เหี้ย item ผมจะหาย
จะโซนตรงนั้นแน่เลย
item ผมจะหาย
หมด
เขาทิ้งผมแล้วนะ
ผมต้องรีบไปหยิบหยิบหยิบกระเป๋าก่อน
เขาทิ้งแล้วเขาทิ้งแล้ว
เอามืดแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยเขามาบ้านใหญ่เอ้ยเขามาเรือเขามาเรือเขามาเรือ
เดี๋ยวผมไปปั่นไปเลยต่อ
โอเค
ผมไปเอากระเป๋าผมก่อนคุณน็อตกระเป๋าผมจะหายแล้ว
เขาขึ้นไปข้างบนเรือแล้วนะระวัง ไล่อ่ะ
โอ้เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
ลืมไปกระเป๋ามันจะหมดด้วยว่าลืมเลย
ใช่ โดนแผ่นดินสูบ
วางเลยกระเป๋าแม่งหมด
ใช้ไม่ได้เลยทีนี้ มาปั่น
มาแล้วปะ
มาปั่นสะพานต่อนะ
มาหาคนนั้น
ไม่รู้คุณนายมาอยู่ผมข้างนี้หน่อยมองง่ายหน่อย
ยังยังไล่ไล่อยู่ไม่ได้ไล่
ปั่นตรงนี้ดีกว่า
โอ๊ย
มาแล้วมาแล้วคุณมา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 
มาแล้วมาแล้วมาจริงมาจริง คุณนายผมฉีก
เอาตีเครื่องตีเครื่องตีเครื่องไปเลยไปเลย
ผมฉีกย้อนไปผมฉีกย้อนไป
อยู่ผมบ้านเล็กอยู่ผมบ้านเล็ก
มืดมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
โดดอุ้ยโดนอีกผมเก็บไปเรือใหญ่ผมเก็บไปเรือใหญ่
เออ อีแวนปั่นไหนเนี่ย อุ้ยสวัสดีค่ะเฮียไหมจ๊ะ
ฮิวจ้ะเดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วไป
มี มีกระเป๋าเครื่องสำอาง
เฮ้ยเขาเดินโอ้ยเขามีทุบไปตายเขามีทุบไป
เฮ้ย
วิทุกโอ้โ
ตาย
โอ้
ห มีน่าแล้วคุณอายจะแขวนไหนแล้วทีนี้
เขาลอยมาแล้วเขาลอยมาแล้วเธอเธอฉีกไหม
เอ่อลากผมมากลางแมปลากผมมากลางแมปแขวนตรงเรือใหญ่
เขาลอยมา เขาลอยเขาเขาลอยขึ้นเรือใหญ่ดีอ๋อเขาแหวกคุณนายเนี่ยเหรอเธอไปดึงได้ได้ไหม
วางขึ้นไปเรือใหญ่วางขึ้นเรือใหญ่
ได้
เพื่อนเสร็จเพื่อนโดนตี
ดึงเลยดึงเลย
ไม่เราฮิวเธอก่อนไหม
ไม่เป็นไรไปไปเลยไปเลย
เอาไป เอาไป วางให้
เพื่อนเล่นอยู่เรือใหญ่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปเลย
เพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงแล้ว
ออกไปหนึ่งแล้วโอเคงั้นนิว
เอาเอาอีแวนมาโอ้
เพื่อนเทรด
เอ้า
งานไว เอ้า <laughs> ทำไมโดนตี
เพื่อนเทรดเพื่อนเทรดทำไมเพื่อนเจ็บอยู่แล้ว
อ๋อ เจ็บอยู่แล้วเหรอ
คุณนายมาคุณนายมา
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไม่อะ
มาฮิวมา
มันมามันมามันมา
เขาเขามาเขามาเขามา
อ๋อ
ผมเล่นให้ผมเล่นให้ไปเลย
เดี๋ยววิ่งไปดึงเพื่อนนะ
เอา วางวางเงาวางไปดึงเลยเพื่อนไหม
เขาทิ้งเงาไว้นี่เหรอ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่ไม่ไม่
โอเค โอเคเดี๋ยวดึง
เรือใหญ่
ไล่ไล่อยู่ไล่อยู่
ไม่ไม่ไม่ว้าวกลับว้าวกลับ
แค่กล่องกระเป๋าแม่จะหมดก่อนให้ quest เสร็จกันไหม
ไอ้แล้วเข้ามา อีแม่เลย
เยี่ยวติดไม่รู้ตัวด้วย
เครื่องดับเครื่องดับเอาคุณนายนี่นะมันเห็นออร่าเราเนี่ยคุณนาย
น่าเห็นอยู่
กระกระเป๋าเราต้องวางคอมแบบ
โหแต่โดนติดไม่รู้ตัวรัวๆเลยวะนะ
หมดกัน
ติดไอ้นี่ไงเพราะว่าเว้ยเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปวางคอมแบบให้
เดี๋ยวบอกให้คุณน็อตไปเลย
โอเคโอเค
มัน
โอ้โหเครื่อง ฉันอยู่ไกลๆพวกหล่อนดีกว่า เพื่อนโดนแขวนโอ้โห ห้องวี ช่วยด้วยฮิวให้หน่อยอะ
คุณเมย์คุณเมย์อย่าเข้ามาคุณเมย์ มันเห็นเราล่ามันเห็นเราล่าออกก่อนออกก่อน
เอาเหรอ
เขามาแล้วเขามาเขามา
หาผมหาผมหาผมบ้านเล็ก
เครื่องเครื่องเครื่องเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยวิ่งติดโอ้โหแม่งมืด
ไม่ต้องอยู่บ้านเล็กอะ
เจอสองนะออกมาก่อนออกมาก่อน
จีบไปแล้ว
โอ้ลังกลับไปบ้านใหญ่
โอ้ยแม่งโคตรมืด
ไอ้เรือขึ้นไปเพื่อน
มืดอะมองไม่เห็นอะ อ้ายเขามา
เขากลับมาปะ
ไม่ทันไม่ทันโดนตี
กลับไป
โอ้ยเขากระเป๋าเพื่อนตกตรงนี้เหรอทำไมเห็นออร่าวะเนี่ย
<laughs> เขาตีแล้วเขาทิ้งไปแล้วนะ
เฮ้ยกลับมากลับมาข้างบนข้างบน
ว่าไป
เจอโคไป
เฮ้ยข้างล่างโอ้โหโดนโดนโดนทิ้ง
ก็ค่ะ
ไล่ผมไล่ผม
มาหาผมปะวะ
ช่วยด้วย
ไล่ผมอยู่เรือใหญ่
โอเคโอเค เดี๋ยวผมไปดึงกัน
ไม่ไล่แล้วทิ้งทิ้ง
กลับมาปะ
มาเขากลับมาเขากลับมาอุ้ม
เฮ้ยกลับมาจริงคุณนายที่หายผมดึงไม่ได้ไม่ทัน กระทืบเครื่อง
นี่แผนที่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อกระเป๋าผมว่าแผนที่
อุ้ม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 ไปอุ้มอุ้ม
อุ้มแล้ว
มองไม่เห็นเลยเล่นกับใครบ้างครับน้องชายเล่นกับอ่าคุณเพื่อนครับคุณเพื่อนแล้วก็คุณแฟนแล้วก็เพื่อนต่างชาติ
จริง
อีกคนหนึ่ง
<laughs>
อยู่กับผมด้วยเหรอ
ตาย
กลับไปกลับไปกลับไปเรือใหญ่กลับไปเรือใหญ่ อีแวนได้
เพื่อนล้มไหนวะเนี่ย
โอ้ย sorry เพื่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไหนอะ
เนี่ยก่อนเลย
เนี่ยลุมฮิวเลยลุมฮิวเลย
ผม
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหหมดละ
ชงชาน
น่าจะได้คนหนึ่ง
ชงชานเพื่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกเลยเดี๋ยวฉีกเลยเขาวาร์ปมาอีกแล้วแหละ
มาบ้านเล็ก
ไอฮิวไหม ฮิวในบ้านไม่ดีนะมีตู้
บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วเขามาจริงแล้วเขามาจริง
มามากับผมเรือมาอยู่กับผมเรือ
เร็วๆคนนี้ เอาแล้วใครเป็นตู้มาดังอ่ะตู้หลอกเหรอ
เออทำไมตู้มันดังอะ
อุ้ยทำไมมันเดินไวอย่างวะ
หรือเขาชิ่งเขาไม่ได้เปิดแต่เขาชิ่งมาฟุ้งฟุ้งอย่างเงี้ย
อุ้มผมอุ้มผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวล็อกตู้ให้หมดเลยเนี่ยบ้านเล็ก
โอ้ยไม่กล้าเข้า ปั่นตรงนี้ได้ไหม มืดสุด มืดสุดในสามโลก
เฮ้ยมาตู้บ้านเล็กมาตู้บ้านเล็ก เฮ้ย มาแต่ไม่ออก ออกแล้วออกแล้วออกตู้บ้านเล็กแล้ว
ดึงผมได้นะผมเล่นให้ได้แล้วก็ปั่นไปช่วยคุณเมย์คุณเมย์เฉยไปช่วยแฟนผมกันเลย
เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่า เอออยู่ข้างหลังเรือ
ผมเล่นให้ผมเล่นให้ผมเล่นให้
วางบนพื้นบนเรือ ข้างๆเรือ
ผมมีทางหลัง รอไปเถอะมีโทรศัพท์ผมมีโทรศัพท์รอไปเถอะรอไปเถอะเพื่อน
อะไรคุณเมย์ คุณเมย์อยู่ไหนคุณเมย์
ปั่นข้างๆบ้านเล็กอะ
เฮ้ย
ข้างบ้านเล็กเฮ้ยข้างล่างบ้านเล็กมันมีอันนั้นอยู่นะกล่องนะผมวางกล่องไว้คุณเมย์ ออกมาออกมา
เอาจริงเหรอ
ออกมาออกมาตรงนี้
เวรกรรมแล้วปั่นไปเยอะเลย
ผมวางกล่องอันนั้นไว้ ต้องขยับไปไว้ไกลถ้าจะวางถ้าจะ
ปั่นได้ปะปั่นได้ปะปั่นได้ปะ
ฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่
ปั่น ปั่น
ไล่ไล่ไล่ผมยาวไล่ผมยาว
แป๊บนึงขอฮิวฮิวอยู่ตรงนี้ เออ
ฮิวแป๊บหนึ่งฮิวแป๊บหนึ่งโอ้
เฮ้ยมันเดินไวจังวะ
จริงด้วย
ในอยู่ในโหมดนี้มันเดินไวอยู่นะผมบอกก่อน
ต้องปั่นละคุณอายเขาปั่นไปเยอะเลยอะ
ไม่ปั่นเลยแต่ผมเอากระเป๋าไปไว้ไกลกัน
ได้ได้
เฮ้ยกระเป๋าอยู่ไหนวะ
เพื่อนเขาบอกว่าแผนที่เขาว่าอยู่ข้างๆเรือบนพื้นอะ
ไม่ได้คุณเมย์ออกมาก่อนคุณเมย์เข้ามาแล้ว เข้ามาเข้ามานะคุณเมย์ผมออกไปช่วย วางเงาวางเงาวางเงา สวย ล็อก ล็อกกับวะตู้
ยังไม่ได้ล็อกคุณนาย
วับวับกลับมาปะ
ยังยัง
ยังยังไปบ้านเล็กอยู่
โอเค
เฮ้ยมัน
เฮ้ยทำไมตู้
มันเปิดตู้หลอกเหรอ
โอ้ยนี่ไงหลอกละ
มีเปิดตู้หลอกด้วย
เออมีแบบ
ผมเล่นมาเลยให้ผมเล่นมาเลยให้
เดี๋ยวปั่นต่อนะ
เหมือนวาร์ปมา
รีบปั่นเลย รีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
น่าจะแอดออน คุณเมย์ปั่นเลย ไม่ใช่ผมหาแผนที่ไม่เจอนะไม่ใช่แผนที่ดิ
เขาบอกว่าว่า
หากระเป๋า
ข้างๆเรือข้างๆเรือเอ๊ะโอ้โหเขากลับมา
กลับไปดีกลับไป
โดนตีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นต่อเจอวิ่งฉีกไป
ได้ค่ะ
หาเครื่องเครื่องนี้ไม่เจอวะเนี่ย
เขากลับไปนะเขากลับไป
ผมปั่นเรือเล็กแล้วกันผมหาเครื่องนี้ไม่เจอ
เครื่อง เครื่องนี้โดนตีหลายรอบแล้ว เขาว่าเขาห่วงแล้วอะ เครื่องอื่นดีไหม
อยู่เขาอยู่เขาบ้านเล็กอยู่เขาบ้านเล็ก
ผมปั่นเรือเล็กนะคุณอะ
ปั่นบนสะพานได้ไหม
โอเค เดินไวโคตรโคตร
ไว
ไม่ได้
สุดๆ
ไวมาก
พูดเล่นนะเนี่ย
เดินไวจัด
เฮ้ย
โอ้ยตุยแล้ว
เดินไวแบบไวชิบหายอ่ะ
เดิน เดินไวมาก แอดออนอะไรวะเนี่ย
แป๊บเดียวติดหลังอ่ะคือแบบ อะไรก่อน
แล้วเครื่องคุณเมย์ปะ
มาเครื่องเราจริงด้วย
มันมีด้วยเหรอตอนเดินไป
ปั่น ปั่นเรือเล็กอยู่ โหเจอเซตนี้ก็เหนื่อยอยู่นะ
แล้วแม่งคนจีนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลย
เซตปั่น เซตปั่นจัดอะ
โอ๊ยทำไมไม่ ไม่วิ่ง
โอ้ล้มตรงนู้น
ไม่กระโดดเฉยเลยเดิน ชิปพังชิปพัง
พังไม้ อุ้ยเฮียปั่นระเบิด
เขาไปแล้วคุณอายเขาไประวังอ่ะ หนาวค่ำคืนมิดมืด
เจอดิรออะไรอ่ะ
เขาเห็นคุณนายเลย
เห็นไหมตัวมันเห็นออร่าไง
อ๋อไอ้นั่นใช่ป่ะไอ้ มันต้องเอาไว้หน้ามาเขาเขาแก้อะไอ้ตาดำอะไอ้เปิร์เนี่ย
อ๋อ
เราก็เห็นออร่ามันตลอด
เขาก็เห็นเราตลอดเช่นกัน เลยหนีเลยหนี
คอมโบคอมโบ มาตู้เปล่า
พุทโธคอมโบสังโค ไล่เรานี่แหละ
เอาไว้เอาคุณเมย์
ไล่เราไล่เรา โอ้ย
เราไว้เรา โอ้อันนี้อยู่นี่
อะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
อะไร มันมืดเกินไปอ่ะ
ไม่เห็นอะไรตกใจด้วย
อะเฮือ
คือคุณนายผมจะบอกว่าตอนแรกอะไอ้ตรงบ้านเล็กอะคือปกติมันอย่างน้อยมันต้องวนได้รอบหนึ่งป่ะอันนี้คือแบบผมวนไม่ได้เลยเว้ยคือไม่ติดหลังเลยอะ
ไม่รู้ว่า
ต้องลอง report
ออกแนวใหม่บ้าง
ไม่ผมจะดู
อืม
add-on เขาก่อนผมจะดู add-on ดู perk อะ
add-on มีโกงด้วย โกงขนาดนี้
มันมีด้วยเหรอว่าเดินไวโกง
เออ เดินไวมาก We gonna die together เขามีไมโครโฟนขนาดเล็ก
โอ้โหขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยคุณนายเดินไปอะ report ไปก่อนเลยแค่นั้นแหละ
ใช่ report ก่อน
add-on ม่วงนี่หว่า
ไอ้ไอ้รอนไม่ได้เพิ่มความไวเลยครับ
อันม่วงที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้
teleport เหรอ
ตู้ตู้มันเปิดเองอะ
อ๋อ
ตัวระยะหกเมตรจากตู้ที่เรา teleport ไปจริงๆอะ
แปลกมากๆแปลกมากๆ
จะเปิดออก เปิดออกเปิดออกเองแล้วก็พับลง